แนวแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
สำหรับใครที่อยู่หอในและไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่นี่ครบจบที่เดียวมีทั้งธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ ร้านเครื่องเขียนและร้านขายยาเพราะที่นี่คือพลาซ่าของมอเราไง
ถ้าหิวล่ะ เราจะไปกินข้าวกันที่ไหนครับ
ที่นี่ไงโรงอาหารของเรา หรือที่พวกเราเรียกกันว่าตลาดน้อย
อาหารหลากหลายราคาถูกเป็นมิตรสำหรับนิสิตต้องที่นี่ตลาดน้อย
และที่ต่อมาคือสำนักวิทยา บริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตึก เอ และตึก บี
ที่ตึก เอ ของเรามีหลายอย่างให้เลือกใช้บริการ มีทั้งคอมพิวเตอร์ หนังสือ โซฟา ที่นั่งเยอะแยะ ต่อมาคือตึก บี มีห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคอมและทีวีให้ดูด้วยนะ มี Netflix ให้ดูฟรีด้วยนะ มีห้อง อีสปอร์ต ด้วยนะ มีห้องคาราโอเกะด้วยนะ มีหมาด้วยนะ ที่นี่อาคารราชนครินทร์หรือที่พวกเราเรียกกันว่าตึก อาร์ เอ็น
ที่นี่ตึก อาร์ เอ็น เป็นตึกเรียนรวมของนิสิตมมสทุกคน และเป็นที่ตั้งของคณะนิติศาสตร์
และที่สุดท้ายที่เรามากันก็คือสวนสุขภาพ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสวนจก ใครที่อยากนั่งเล่นนั่งชิลแนะนำที่นี่เลย บรรยากาศดีเหมาะกับการนั่งเล่นสุดๆ
และนี่คือสวนจกนะคะทุกคน อุ้ยอย่าไป ทัวร์ถุงยางค่ะ โดยรีไฮ นี่นะคะ ไปครับ ทางนี้ นี่นะคะ ไปกันค่ะ อู
จะเอาไปใส่ในคลิปด้วยเหรอ
้
คนเดียว อันนี้อะไร
ไม่มี
เบื้องหลังไงเกิดเบื้องหลังด้วย
อ๋อต้องเดินแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉากฉากต่อไปนี้ไปถ่ายเบื้องหลังอะไรเป็นคลิปอ่ะจะได้เอาไปตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว